แล้วทำไมฉันต้องไลฟ์อ้าว อะไรวะ ผมไม่ชื่อเบกกี้อ้าวแล้วทุกคนเขาเดินเรือเองวะ อ๋อเพราะฉันไม่ใช่เบกกี้เหรอเลยไม่ขึ้นเนาะ คือวันนั้นเว้ยนี่ก็พูดว่า เธอไปขึ้นเตียงกันแบบประมาณว่าแบบเออไปนอนแบบนอนกันได้แล้วนางก็หันมองหน้าพี่เว้ยแบบมองแบบว่า นี่ก็เลยบอกว่าอีบ้ากูหมายถึงว่าไปนอนได้แล้วมึงอะไรอย่างเงี้ย กัปตันระวังลูกเรือมาฟาดไม่ต้องห่วงทุกคนเรากับเป็นความสัมพันธ์แบบ ห้องกีฟีนอะ เวลาปิดไฟแล้วเปิดไฟโคมไฟอะ เป็นสีแดงค่ะ ยายฟีนนอนหลับมาจับมือฉัน นางอ่ะจะเอาหมอนข้างกันไว้ใช่ปะแล้ว แล้วฉันก็เอามือไว้ตรงนี้แล้วนางก็เอามืออ่ะมาจับมือฉันตอนนางหลับอ่ะ แล้วฉันก็
ฉันไม่รู้อ่ะ
ตกใจฉัน ก็สะบัดออกแล้วฉันก็แบบเฮ้ยอะไรอ่ะจะทำอะไรกู แล้วฉันก็พิมพ์ลงกลุ่มซีแมวแบบว่า เฮ้ยดูเยฟีนเป็นไรอ่ะอย่างเงี้ย ฉันจะโดนทำมีดีมีหลักแต่ฉันไม่ใช่เบกกี้นะ
บ้าหรือเปล่าแก อุ้ยหนาวจัง
มีคนถามว่าพี่ฟินเคยกับเบกกี้ไหมพี่ฟินไม่เคยค่ะแต่พี่ฟินไปหาเบกกี้บ่อยอ้าว บรรยายฉาก kiss ฟรีนเบคหน่อยซีนตรงห้องนั่งเล่นปะ
ห้องนั่งเล่นไหนอ่ะ
ที่ที่เธอนั่งบนโซฟาและเบกกี้นั่งพื้นอะ
โอ้
ทุกคนฟรีนบอกเราว่าเบกกี้แบบ kiss เลิศมาก
คิวเค้กส้ม
ว้ายเออใช่พี่ฟรีนบอกว่าพี่น้ำเบกกี้แบบเยเบก kiss เลิศ ก็แบบ
โยน
โอ้
อะไรมันจะขนาดนั้น
ขนาดนั้น เธอทำให้เป็นตัวของตัวเองอีกต่อไปแล้วเหรอใจเราไม่เป็นของเราอีกต่อไป
จริง แต่เราไม่เป็นของเราอีกต่อไป อุ้ยฉันหาฉันอ่านคอมเมนต์ไม่ได้แล้วอ่ะเธอ